สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Tidarat Jannoi
ดิฉันนางสาวจิรพรแซ่โลค่ะ
ดิฉันนางสาวเมธาวีแพทยานนท์ค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาการจัดการเทียบโอนชั้นปีที่ 3
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตบางพล้าค่ะ
กลุ่มของพวกเราจะมารณรงค์เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในหอพัก เนื่องจากภายในหอพักนักศึกษา มีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หลากหลายชนิด เช่น พัดลม หม้อหุงข้าว และอื่น ๆ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุจากเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เหล่านี้ได้
น้องท็อปเดินมาถึงพัดลมที่เปิดอยู่ แล้วก็เกิดความสนใจเมื่อมองเห็นใบพัดที่กำลังหมุน จึงลองเอานิ้วแหย่เข้าไปในช่องพัดลมเพื่อจะจับใบพัดเล่น
ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญ ความปลอดภัยเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า จึงได้ทำคลิปรณรงค์ สร้างจิตสำนึกให้ตระหนักถึงความปลอดภัยเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า